ศพแรกผ่านไป โดนล้มจิ้มนมคุณหมอถูกไรกลับไปฉันนั้นโคตรภาคภูมิใจ แต่ฉันไม่ตรงสักที ศพสองก็มา คุกเข่าอ้อนวอนให้ลมกระแทกหน้าฉันนั้นโคตรภาคภูมิใจ นอตันสุดลงจิมขี้ ศพสามแล้วนะ เหตุเกิดที่ห้องใต้ดินนะจ๊ะฉันนั้นโคตรภาคภูมิใจ เจแพทนอนแผ่อยู่กลางห้องวี โอ้โหศพสี่ก็ศพสี่มาเลยจ้ะโอริโอที่รักจ๋ามาจบกันยอมยืนยอมตายเป็นศพที่สี่เอาเลยตีเลยตีลูกเลยตีลูกเดียวดีลูกต้องการความเจ็บปวดเอา What the fuck do you ไรบีถ้าอยู่ไรบีเนี่ยเอาดมกระแทกนาเดี๋ยวเอาวัดว่าวอีกเว้ยเอามาตีลุงเถอะลุงขอลองอะลงไปซามแล้วนะลุงไม่อยากจะเหลือคนเดียวแล้วมาตีลุงลุงขอลองทำลายลุงซะลุงชอบความเจ็บปวด Your umbrella มา hit me hit me ขอลองขอลองอยากฮิตตรงไหนก็ฮิตตรงนั้นเลยโอ้โหเอาตรงหน้าเอาตรงตุ๊ดได้บททุกอย่างขอร้องขอร้องให้ลุงไปเถอะขอร้องตีลุงเลยตีลุงตีลุงเดี๋ยวนี้ What
ลุงครับ ผมขอเถอะครับ อย่าให้ร่มผมอะต้องไปแปะเปื้อนลุงเลย เสียดายร่ม
เฮ้อกลับมาอีกครั้งกลับมาแล้วหลังจากที่โอริโอได้เห็นความน่ารักปุ๊กปิ๊กของลุงไม่กล้าที่จะตีลูกเลยรู้สึกว่าไปไปเถอะ <laughs> แล้วเราจะบูดซ้ำเนียงไอ้ไม่ทำไมเอาออกไปเดียวดีปุ้ย
สวัสดีครับไม่ใช่ <laughs> อุ๊ย มีคนมาอุ๊ยยังเสียงหล่อเหมือนเดิมเลย <laughs> เอ้ยสวัสดีครับชื่อเจ๊แพทครับ
เอ้ยลุงไปทำอะไรมา
สัญญกรรมกล่องเสียง
บ้าแล้วลูกก็ยังเป็นลุงเหมือนเดิมเดี๋ยวลูกจะไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งนะจ๊ะเจ๊แพทจ้าค่ะลุง โอ้ย รู้สึกดีจังเลยอย่างน้อยก็มีคนที่รักเราลุงคะถ้าลุงพูดกับพี่โอริโอได้ลุงจะพูดว่าอะไรพูดได้เหรองั้น เอาเป็นข้อความนี่ดีกว่านะโอริโอฟังดีๆนะลูกนะ Your umbrella not hit me I love you so much very much เขาตกมาทัวร์ดำไร now ฮะ Oh my gosh นี่เวลาเราขอบคุณใครนะเอาทอดก้นมัดถั่วดำไปให้เขาบอกว่า Yes sir บอกได้คำเดียวโอริโออร่อยเลย
เฮ้ย นี่มันจะไม่มีใครมาจริงเหรอวะเนี่ย
เดี๋ยวขอพักเสียงลุงแป๊บหนึ่งลุงทำเสียงยากจังเลยปวดคอ
เอาเสียงปกติไปก่อน ขอโทษนะ โอ้โห ได้ยินเสียงแล้ว อีเลย
อีไลลูกเอ้ย ลูกเอาไอ้ฮูกมาบินเล่นเหรอลูกเอ้ย ทำไมรู้สึกว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนั่นจู้กันสองคน ลุงก็ทรมานใจแล้วลุงปั่นเฉยๆไม่มีอะไรทำ
เจ็บคออีกต่างหาก เอา มาจ้ะ คือ ถามจริงเถอะ มันไม่มีใครเลยใช่ไหมเนี่ย คือเมื่อกี้ดีใจมากที่โอริโอปล่อยแล้วตอนนี้คือจะมีคนมาปล่อยอีกแล้วคะ
จริงเปล่านั่นสิจริงหรือเปล่าถ้าจริงเนี่ยลุงจะได้ทำภารกิจของกรนะอะไรคือภารกิจ ลิ้นรัว
และภารกิจของลุงคาวบอยนั่นก็คือ
ตูดคุณคิดว่าไม่สำคัญ <laughs> จกตูดนั่นเองครับ ไหนเดี๋ยวดูสิมีใครให้จกมั่งเสียภารกิจนี้สำคัญมากเลยนะไว้ทำตอน ฮันปล่อย <laughs> ไหนดูสิปล่อยจริงปะวะ เฮ้ยมันเงียบผิดปกตินะคือมันอย่างน้อยต้องโดนสักป้าบสองป้าบแล้ว เอ๊ะทำไมคนจุกเยอะจังเลย <laughs> คือพาคันมาวิ่งเล่นนะครับเหลืออะไรเนี่ยฮะ โอ้ย ลุงเหนื่อยแล้วเนี่ย ลุงรู้สึกว่า ลุงปั่น จนเหนื่อยลุงอยากจะ เล่นกับคนอื่นบ้างได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าลุงอยู่คนเดียวหวาเว้จังเลย
โคตรหว่าเว้ยอะ คือฮันจ๋าฮันอยู่ไหนเนี่ยฮันออกมาเถอะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ไม่ออกมานี่เพราะกลัวว่าลุงจะจกตูดใช่ไหม <laughs> เอ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกันใช่ไหมเนี่ยฮะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตูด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 โอ้ตูดเกอิชาเฮ้ย อีไลอีไลอีไลเอาตูดอีไลก่อนอีไลจ้าตูดอีไล อีไลจะลงทำไมล่ะจ๊ะ
คือผมอะไม่อยากให้ลุงจกตูดผมอะครับ
ก็เลยเรียกสาวมาว่างั้น <laughs> ไม่ได้มาจ้าลูกลุงจะพาไปหาไอ้หมึกวัด
อีไล
อีไลแกจะดิ้นทำไมเนี่ย ฮะ เอาไงดีวะเอาไงดีเอาเลยเธอลุงจะต้องจกตูดอีไลแล้วโอ้โหตูดเจ๊แพทบังฟัฒนียภาพเลยขอจกตูดวัด ไปจกหัวแม่ซะงั้น <laughs> คือ ขอโทษนะจ๊ะคือลุงไม่ได้ตั้งใจที่จะจกหัวแม่เลยนะจ๊ะคือ <laughs> ขี้แม่ใช้ดี โอ้ยต้องค่อยๆตะล่อมต้องค่อยๆตะล่อม อย่าตีนกอย่าตีนกฮุกไม่ผิดฮุกไม่ผิดอีไลหนีไปแล้ว เดี๋ยวก่อน เราจะต้อง ค่อยๆจกตูดอีไล ตูดอีไลจ้าเอาอีไลอีไลแกอย่าหนีสิอย่าหนีหรอกวด มาหาตูดหนูก็ได้ค่ะ จบแล้ว คืออีไลมาอีไลมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโอเคเราภารกิจวันนี้ก็คือจกตูดอีไลได้อีไลอีไล อีไลเก็บไปเลี้ยวไป อยากจะถามเกเหลือเกินรู้สึกปวดตูดเหรอวิ่งหนีกันจังเลย ดีมากเลยครับแม่ครับมาเลยครับจกเป็นเจ๊เพชร
ลุงคะลุงจะวิ่งไปไหนคะเนี่ย
เอ้ยโอ้โหดีก่อนดีก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวลุงจะพาไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งนะจ๊ะ
เฮ้ยผู้หญิงคนนี้พอไม่ดิ้นเลยว่ะ <laughs> หนูไม่ดิ้นค่ะหนูเป็นเด็กดีค่ะ
ได้แล้ว ลุงโชว์ skill ก่อน <laughs> skill ได้ค่ะ skill วิ่งกาก <laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปเจ๊แพทนี่เจ๊แพทก็ยังนิ่งอยู่โอ้โห สุดยอดเลยจ้าอีไลแกส่งนกฮูกมาทำไม
พอดีผมอยากส่องอะครับว่ากระโปรงเจ๊แพทเป็นยังไงบ้าง
เจ๊แพทเปิดประตูเลยจ้ามาจากอีไล อีไลมาแล้วอีไลอีไล ตีผมทำไมวะเนี่ย <laughs> อีไลจ้าอีไลแกอยู่นิ่งๆสิโอเคได้ตูดอีไลแล้วไปวะ
ตูดผมไม่ให้ใครครับ
โอ้ยใจร้าย ใจร้ายใจดำจังเลยนะเนี่ย คือ ลุงอยากได้ตูดอีไลอะต้องค่อยๆตะล่อมต้องค่อยๆตะล่อม เซตเซตเซตตูดอีไลตูดอีไลโอ้โหอีไลจุกอีไลจุกหลบเซ่หลบเซ่เหรอไม่ได้หรอกไปก็เถอะวัด ลองตลอดเลยนะแกเนี่ยฮะ
คือ ผมกลัวความสูงครับ
สูงเข้าเขานี่นะไม่ เดี๋ยวต้องจกสักคนหนึ่งก่อนบีก็ได้ออกมา
ขอบคุณค่ะลุง หนูชอบ
ทำไมผู้หญิงทุกคนที่อยู่บนป่าลงนี้ไม่ลงกันเลยนะลูกเอ้ย คือลูกอยากได้ตุ๊ดอีไล
อยากได้ตุ๊ดอีไลเหรอคะงั้นออกค่ะ What?
สักตูดก็ไม่ได้เลยเหรอจ๊ะ งั้นเอาตูดแม่
เว้ยไอ้บ้า แกบังอาจมาเปิดกระโปรงฉันทำไมเดี๋ยวแกโดนหรอจะไปไหนพัส40 บาทที่ซื้อมาจากเมืองไทยบินไปเดี๋ยวนี้
เขาขอโทษไม่เอาก็ได้
แม่มิอีลาลุงแม่มิอีลาลุงข้ามันเลยข้ามันเลยปาด้วยภาษี10 บาทไปปาด้วยภาษี10 บาทไป โดนตูดลุง โดนตูดลุง
ปักตูดเลยว่ะ